ประเด็นร้อนหลังเกมเชลซีเล่นห่วยทั้งทีมบุกแพ้นิวคาสเซิลเละ สี่หนึ่ง
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน สอง ปีเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับ แพ้ไปนะครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ เชลซีหมายมั่นปั้นมือเลยครับ ว่าเกมนี้จะบุกมาคว้า สาม แต้มให้ได้ที่เซนต์เจมส์พาร์ค แหมเกมที่แล้วโดนยิงมาสี่ เกมนี้ก็โดนอีกสี่ครับ แต่ว่าไม่ใช่ยิงเขากลายเป็นโดนเขายิงนะครับผม แหมอุตส่าห์มั่นใจครับ ชนะสเปอร์ในบ้านมาได้นะ ในบ้านสเปอร์ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเสมอ กับซิตี้มานะครับ แล้วก็รวมไปถึงมาเจอกับนิวคาสเซิลก่อนเกมครับคุณมั่นใจว่า สาม แต้มแน่นอนครับ แต่ว่าก็โดนนำไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเกมนี้ครับทางด้านของนักเตะเชลซีบางคนเนี่ยก็เดินทางไปไกลครับทำให้มาเซตคาเซโดครับก็เลยต้องเป็นตัวสำรอง อันนี้ผมเข้าใจโปเชติโน่นะ เพราะว่า คาเซโดเดินทางมาไกลครับนักเตะคนสุดท้ายที่เดินทางกลับมาที่คอปแฮมครับก็เลยส่ง เลสลี่อูโกชูกูครับรู้สึกอย่างไรกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะ นักเตะเบอร์สิบหกวันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะคอมเมนต์และอยากจะพูดถึงอยู่แล้วอ่ะคอมเมนต์กันมาได้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คอนเนอร์กาลาเกอร์ครับวันนี้ก็ถือว่าเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานนะ เดี๋ยวก็จะมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นครับ แนวรุกก็แจ็คสันก็ยังบ้านเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับเพราะเมื่อเล่นไม่ออกสเตอร์ลิงเล่นไม่ออกครับ แนวรับวันนี้พลาดกันหมดครับก็เลยใช้คำว่าพลาดกันทั้งทีมครับ จริงๆเนี่ยมาร์คคูคูเรยาผมว่าวันนี้แกก็สู้ดีนะ คือถ้าถามว่าใครดูโอเคหน่อยก็เป็นคูคูเรยาเอนโซหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะ ใช้คำว่าวันนี้แย่กันทั้งทีมครับโรเบิร์ตซานเชสก็มีจังหวะลื่นอีกแล้วให้เห็นนะครับอ่ะ เรามาพูดถึงครับอุโกชูอูครับคือประเด็นแรกที่เราจะคุยกันนะครับ คือการที่รับโอกาสการลงสนามเต็มจุดในเกมเกมนี้คือคนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายครับแต่ก็ไม่คิดว่าชุกวูหรือน้องชุกรุ่งผมเนี่ยมันจะแย่ขนาดนี้ครับคือไม่ค่อยขยับแล้วก็ไม่ค่อยวงไม่ค่อยวิ่งอะไรเลยนะครับแล้วก็ คือเรียกได้ว่าไม่ได้ pressing ใส่นิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลนี่เขา press เอา press เอาครับในขณะที่น้องจุกรูคนนี้ครับโอ้โหดูแล้วเนี่ยกลายเป็นบ่อน้ำมันครับ ขึ้นบอลจากแนวรับมาได้บอลก็ขึ้นไม่ได้ครับ speed ก็ไม่แบบมีอะไรมากมายครับ ทำให้เอนโซกับกาลาเกอร์เล่นยากไปครับแนวรับก็เล่นยากเพราะว่าไม่มีใครที่จะคอยรับบอลแล้วก็พาบอลขึ้นมาเรียกว่าจุกรูวันนี้ลงเล่นไปเนี่ยเละเทะจริงๆครับใช้คำว่าเละแบบเละจัดๆกันไปเลยเดียวครับคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มของน้องจุกรูวันนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับซึ่งวันนี้น้องจุกรูนะฮะก็เล่นไปทั้งหมดในหกสิบเก้าทีครับแล้วก็เป็นมอยเซสกาเซโด ลงมานะครับซึ่งโอเคแหละว่าคนอาจจะบอกให้พอชเปลี่ยนตัวช้าซึ่งผมว่าอย่างนี้ว่าไอ้ลูก สองหนึ่ง กับ สามหนึ่ง เนี่ยมันติดกันมากๆครับจะเปลี่ยนตัวก็คงไม่ทันแต่สิ่งที่ต้องตำหนิเนี่ยคือ ครึ่งแรกเนี่ยอุโกชุกูโดนใบเหลืองแล้วก็เล่นไม่ได้เลยครับทำไมครึ่งหลังถึงไม่เปลี่ยนมาแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งครับก็คือไกเซโดความฟิตเล่นได้ประมาณสักหกสิบนาทีหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยชุกูเล่นไม่ได้จริงครับประเด็นที่สองครับคือวันนี้แนวรับรั่วกันหมดครับลีสเจมก็โดนใบเหลืองไปครับตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบห้าครับแล้วก็โดนเหลืองแดงแบบใช้คำว่าเสียค่าโง่เลยครับโดนนาทีเจ็ดสิบสามครับโดนเหลืองแดงไปก็เรียบร้อยครับก็เหลือสิบคนในตอนนั้นแล้วก็เทียโกซิวานั้นจังหวะลั่นครับเหมือนกับว่าสองจิตสองใจว่าจะเอายังไงดีครับจังหวะที่ได้บอลมาปุ๊บโกชูกูจ่ายให้กับเทียโกซิวาจะจ่ายครับแล้วก็ไปลั่นแล้วก็โจลิงตันนั้น เก็บไปเต็มๆครับยิงจ่อๆงั้นโรเบิร์ตซานเชสหมดสิทธิ์อยู่แล้วครับแล้วก็วันนี้ครับบาดิชิลก็ดูแล้ววันนี้ก็พลาดพอสมควรครับเล่นบอลไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่วันนี้แนวรับเนี่ยยืนคู่กันถ้าพูดถึงเป็นดิอาซี่กับเทียโกซิวาน่าจะ work กว่าครับผู้คูเรย่าก็ผมว่า ก็ไม่ได้แย่อะไรนะผมก็ทรงๆแต่ว่าก็ไม่โดดเด่นอะไรมากมายครับ เอนโซ เฟร์นันเดสครับวันนี้เนี่ยพะวงครับก็คือต้องพะวงในเรื่องของเกมรับของชุกวูซึ่งวันนี้เล่นไม่ดีแล้วนะชุกวูทำให้เอนโซเนี่ยเล่นแบบภาวะพงแล้วก็ความฟิตดูแล้วไม่ค่อยเต็มถังเลยนะครับเนื่องจากเดินทางมาไกล กลับไป รับใช้ชาติมาครับที่อเมริกาใต้นู่นเลยนะครับวันนี้เอนโซก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรครับกาลเกอร์พูดไปแล้วครับว่าเล่นไม่ได้เหมือนเดิมครับแล้วก็ต้องพะวงเกี่ยวกับอุโกชุกูแต่กาลเกอร์นั้นวันนี้ก็ฟอร์ม drop ๆไปจริงๆนะครับ ทางด้านของลาฮิมสเตอร์ลิงครับถ้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของฟรีคิกที่สวยๆนะตอนนั้นสเตอร์ลิงก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นครับก็คือกดดันอะไรนิวคาสเซิลไม่ค่อยได้ครับโคพาเมอร์วันนี้เงียบกริบครับคือไม่สามารถสร้างสรรค์เกมอะไรได้แนวรุกตื้อไปหมดครับนิโคลัสแจ็คสันครับในวันนี้ผมพูดตามตรงครับบ้าเลี้ยงแล้วก็จังหวะควรจะยิงก็ไม่ยอมยิงครับจังหวะที่ one two กับสเตอร์ลิงกดไปเลยก็ได้ครับอ่ะคอนโนง corner เลยก็ว่าไปแต่ว่าก็ไปช้าแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะยิงไปซะอย่างนั้นครับแล้วก็จังหวะเลี้ยงเลี้ยงยังบ้าเลี้ยงเหมือนเดิมครับจังหวะหลุดเดี่ยวก็มีจังหวะเห็นว่าบางจังหวะนั้นก็ควรเก็บบอลแล้วก็พักแล้วจ่ายให้เพื่อนไหมแกก็ไม่ทำนะครับผมส่วนสำรองที่ลงมาครับมูดริกก็เงียบหายไปไคเซโดก็ทำอะไรไม่ทันแล้วครับ สามหนึ่ง มาแล้วครับโรย่าลงมาก็อะไรไม่ได้มากมายครับเรียกว่าเกมนี้เชลซีนั้นเจอกับปัญหาแบบสุดๆนะครับแล้วก็แพ้นิวคาสเซิลไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมวันนี้เนี่ย เรียกว่าเละกันทั้งทีมครับคือว่าเป็นรายคนเนี่ยโอเคละบางคนก็มีความผิดพลาดส่วนบุคคลจริงๆแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยเชลซีแย่ทั้งทีมจริงนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูครับว่าเกมหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็สำหรับฝั่งของเชลซีครับเกมหน้าเล่นในบ้านเจอกับไบรตันแล้วก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรียกว่าติดติดกันอีกสองบิ๊กแมตช์ที่ต้องเจอครับยังไงก็สู้ต่อไปแล้วกันนะครับแต่ก็ต้องชมว่าวันนี้นิวคาสเซิลนั้นมาคมด้วยนะฮะแต่ส่วนในเรื่องของที่ลักเซลไป clothesline โจรินตันไป clothesline ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของนอกเกมนะครับแต่สองคนนี้ก็ทำประตูได้ทั้งคู่เลยนะทั้งลักเซลแล้วก็ทางด้านของโจรินตันครับเกมนี้นิวคาสเซิลดีกว่าเชลซีจริงๆครับเชลซีเล่นไม่ดีเล่นห่วยแตกจริงๆครับนิวคาสเซิลวันนี้เขามาดีเปิดบ้านมาดีแล้วก็สามแต้มสมควรแล้วนะครับคิดอย่างไรกับเกมเกมนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ อ้อแล้วสุดท้ายนะครับเผื่อคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้โพเชติโน่ถึงไม่อยู่ข้างสนามเนื่องจากว่าโพเชติโน่นั้นโดนใบเหลืองครบสามใบครับก็เลยโดนแบนในเกมนี้ไม่สามารถคุมทีมที่ข้างสนามได้นั่นเองครับคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพอชถึงไม่มาคุมทีมข้างสนามครับวันนี้เนี่ยเป็นเชซุสเปเรสคุมข้างสนามแทนนั่นเองครับเผื่อหลายคนสงสัยนะครับ